เห็นไหม ฮะ คลิปนี้ จะว่าด้วยเรื่อง การประกอบชุดวาล์ว body นะครับ หรือสมองกลเกียร์ มีหลายท่านถามมาว่าอาการเกียร์ไม่เปลี่ยนหรือเกียร์กระตุกอะไรประมาณนี้มีวิธีแก้ไขดูเช็คดูเบื้องต้นไหมโดยที่ไม่ overhaul เกียร์นะครับ มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งคือการรื้อดูชุดหลักหัวใจหลักมันคือชุดวาล์ว body ชุดสมองกลนะฮะ ปัญหามันการสั่งจ่ายน้ำมัน จะมาจาก ชุดนี้ของแต่ละคันนะครับ ถ้ามันมีเสียหรือชุดวาล์วมันติดขัด เกียร์ก็มีปัญหาได้เหมือนกัน วิธีเช็ค ถอดมาเป็นชิ้นนี้แล้วก็ดูวาล์วครับมันมีวาล์วแรงดันอยู่ข้างใน จะเป็นตัวควบคุมการทำงานกลไกของระบบน้ำมันต่างๆ ที่ส่งไปยังชุดคลัตช์แต่ละชุดนะครับ ถ้าเรารื้อมาแล้วปัญหาคือรื้อมาแล้วประกอบไม่ถูก เราจะทำยังไง คราวนี้ได้ overhaul เกียร์แน่ๆ แต่ที่จะเสียน้อยก็ต้องสุดท้ายก็มัดมือชกต้องทำนะครับ วิธีการรื้อง่ายแต่วิธีการประกอบ อย่างนี้มันจะมีรู ลูกปืนจะมีรูลักษณะอย่างนี้ครับหลายๆลูก มีรูอย่างนี้อยู่ยังไง แล้วก็มีหลักการมอง เพจนะฮะมันจะมีรอย บาร์ลูกปืนตีอยู่นะฮะ แล้วทาบดูว่าลูกปืนต้องไล่ก่อนลูกปืนมีกี่เม็ดกี่เม็ดอันนี้เป็นชุดวาล์วของอีซูซูนะครับ solenoid มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่เปิดน้ำมัน คือโบน้ำมันทิ้ง เพื่อให้แรงดันน้ำมันได้สับลายไปดันชุดวาล์วให้เปิด เพื่อลายต่อไปจะได้ย้อนมาอีกเกียร์นึงเกียร์นึง ลักษณะการทำงานคือมีหน้าที่เปิดชุดวาล์วที่ให้ทำงาน solenoid นะฮะ เปิดวาล์วพวกนี้พอเปิดปุ๊บน้ำมันที่จะดันมันดันเท้ามันก็รั่วไปแรงดันก็ดีดคืน ไอ้ลายที่ว่าช่องว่างระหว่างลายมันก็สับวนมาหาช่องนี้ได้ มันก็ไปต่ออีกจุดหนึ่ง การประกอบลูกปืน มันจะมีหลายลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่เม็ดนึง ถ้าเจอพลาสติกอย่างนี้ กับเหล็กอย่างนี้พลาสติกให้สังเกตดีๆครับพลาสติกมันจะอยู่ลักษณะคือมันเป็นเบาใช่ไหมบันเบามันก็จะกลิ้งได้ มันก็อยู่ในลายลักษณะลูกอย่างนี้นี่ เนี่ยมันลักษณะมันกลิ้งได้อย่างนี้ ไอ้อย่างไอ้ลูกดังๆอย่างนี้ มันก็จะอยู่ประจำที่อุดรู และอีกตัวหนึ่ง สปริง สปริง นะฮะ ลูกปืนจะนั่งบ่าอย่างนี้ นะฮะ เราต้องดูลายด้วยว่าข้างล่างมีอะไรไหมข้างล่างมันตันถ้าล่างมันตันมันก็ลูกปืนลงล่างก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันต้องขึ้นบนอยู่แล้วเพื่ออุดรูข้างบนมีรูลูกอยู่ลักษณะอย่างนี้ถ้าคว่ำอย่างนี้ลูกปืนอยู่ล่างสปริงอยู่บนอย่างนี้ มันก็มีประโยชน์อะไรนะฮะเราต้องมองพิจารณานิดนึง แล้วก็ประกอบ แล้วก็ไล่ประกอบ ลูกปืนมีกี่เม็ด ใส่ให้ครบตามรู บางรุ่นมันจะรูจะเยอะกว่า รูเยอะกว่าลูกปืนคือมันจะมีลูกปืนที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็สังเกตจะให้ดีก็คือว่าจำถ่ายรูปไว้ ดีที่สุด ขอผิดพลาดก็ได้ ตัวนี้มี11ลูกนะ มองยากซะด้วย หรือเองจำไม่ได้เลย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่น อีกเม็ดนึง เม็ดนึงหายไหน นะ เดี๋ยวอีกเม็ดนึง อีกเม็ดหายไปไหนแล้วอยู่ไหนอ่ะ หาก่อน นี่มันตาลายไปตาลาย อยู่ไหนว่า นี่ครบ แล้วก็ นะปืนครบอย่างนี้ครับแล้วก็เอาเนี่ยทับ แล้วก็มองลาย ว่ามันจะอยู่ลักษณะไหนอย่างนี้ไหม หรือว่าอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็มองลาย อย่างนี้ สับสนกันแล้วเนี่ยปึ๊บ หมดร่างบ่าอย่างนี้ครับ พอเสร็จปุ๊บ พักไว้ ก่อน จะขยับกั้นหายใจไว้ แล้วก็เอาชุดนี้ เรากดทับมันจะมี กองสปริงครับนี่ เรามองคว่ำไว้นี่เลย นะแล้วก็ อันนี้ก็มีแล้วก็ใส่ แต่ว่าเอาทุกตัวต้องเคลียร์นะครับเคลียร์ให้มัน เด้งดึงเด้งดึงห้ามติดขัด แล้วก็เสร็จปุ๊บ มันจะมีน็อตอยู่ตัวที่ไม่เหมือนเขา ลักษณะอ้วนๆอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าที่ร้อยทะลุ คือว่ากัน ไม่รู้ไปไหนแล้ววะ เอ้ยหลุด แล้วก็เบอร์ตัวเมีย เดี๋ยวล็อกปึ๊บ ให้มันเด้งลักษณะนี้ ขยับไปตรง เสียงแป๊กๆอะไรแป๊กๆ ก็เข้าล็อกมันมีสองตัว อีกตัวหนึ่ง ตัวอ้วนๆ นี่ ไม่เหมือนเขา แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วมันเป็นปลอกบังคับด้วย รอไว้ก่อน ต่อไปเรามาดูชุดนี้ชุดปัญหาหลักครับ เราต้องเข้าใจความการทำงานของมันก่อนว่าไอ้โซลินอยด์มันคืออะไรยังไง ถ้าจำไม่ได้คือเราต้องอยู่ของมันนะถ้าจำไม่ได้ทำตำหนิไว้ทำ mark ไว้เพราะมันบางตัวเหมือนกัน บางตัวแตกต่างอย่างนี้ ลักษณะอยู่อย่างนี้ นี่คืออะไรนี่คือ lock up Lock up O-ring มันมี O-ring ด้วยนะเปลี่ยน O-ring ด้วยยางก็เปลี่ยนใหม่ด้วย lock up อันนี้ ชุดตัวนี้คือเบรก solenoid เบรก2 4เกียร์2เกียร์4นะฮะ ชุดเบรกกัน อันนี้ solenoid เกียร์ต่ำ นะ ตัวนี้ solenoid เดี๋ยว solenoid เกียร์สูง นะอันนี้ solenoid เกียร์ถอยครับ ตัวนี้ตัว control มัน ตัว control แล้วก็ตัวนี้คือ ฮะ Pressure แรงดันน้ำมันเกียร์ต่ำ pressure แรงดันน้ำมันเกียร์สูง นี่ pressure แรงดันเกียร์ถอยนะฮะจำไว้นี่คือเกียร์ต่ำ เบรก24 lock up เกียร์สูง เกียร์ถอย ตัวนี้ตัว unit control คือควบคุมการจ่ายสั่งจ่ายวัดแรงดัน และ ตัวนี้ คือตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับจำให้ถูกนะครับ ประกอบอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้วาล์วเขียนทุกตัวแล้วก็ ยึด ยึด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 จบเสร็จปั๊บและตัวนี้ก็วิธีวัดก็ใช้มิเตอร์วัดหาค่าโอห์มหรือว่าใช้ไฟเขี่ย อย่าผ่านกล่องนะเขี่ยแยกต่างหากมันจะยิงไฟสัญญาณแค่ประมาณ5โวลต์ แต่เราใช้ไฟสองเขี่ยได้เขี่ยแล้วแต๊กถ้ามันแต๊กโอเคมันทำงานไม่เสียหรือมิเตอร์จับถูกว่าหรือไม่ก็ใช้หลอดเช็ค lamp เช็คค่าสัมพันธ์ว่ามันถึงกันไหมขาดไหมถ้าไม่ขาดก็โอเคใช้ได้ คือการหลักการทำงานก็คือเป็นสนามพลังแม่เหล็กมันจะมีฤทธิ์อยู่ใน เวลาทำงานปุ๊บมันจะดูดยกฤทธิ์ขึ้นมาแล้วน้ำมันจะโปโลออกสู่นี้ และชุดวาล์วชุดนั้นก็จะไม่มีน้ำมันค้างพอไม่มีน้ำมันดันค้างปั๊บน้ำมันส่งกลับมาก็จะดันลายวาล์วมันก็สับอีกลายหนึ่งเพื่อน้ำมันก็วิ่งหมุนเวียนไปอีกลายหนึ่งนี่คือการทำงานมัน ต้องจำให้ดีนะครับโอเคคราวนี้ กอง ถ้าเป็นลักษณะนี้เราสามารถแงะมาล้างได้นะ แงะตะเข็บออก แล้วก็ตีย้ำใหม่เนี่ยล้างเปล่าเอี่ยมกิ๊ก จบปัญหาไป และอีกตัวหนึ่ง หลักๆเลย นะครับ ชุด O-ring ต้องดูดี O-ring ต่อช่วงต่อเงี้ยมีกี่ตัวมีกี่ตัวใส่ครอบใส่หงาย ต้องใส่ให้ถูกแล้วใส่ผิดก็ไม่ได้ใส่ผิดรั่วรั่วคือแรงดันหายทันทีเลย คลัตช์ต้องเกียร์ต้องหมุนได้ นะสังเกตดีๆ นะฮะเฟืองท้ายยังไม่ได้ใส่ โอเคนะครับ